ฮัลโหล มีอะไรไหม
quest มันต้องทำอะไรอ่ะ
ในปืนแล้ว quest มันให้เก็บรอยเลือด เป็นไร
ยูจะแกล้งทำไมอ่ะ
แกล้งอะไร
ยูแกล้งอ่ะ
เราต้องรีบ move แล้วทุกคน ก่อนที่จะมืด เราต้องรีบ move หาของ quest เร็ว
ไปไหนอะ
อ้อมอ้อมไปฝั่ง
ไปคืออะไรวะของเพชร
นี่ไง อยู่ตรงนี้นี่
เอ่อบัตรเทรล
blood trail มันคือรอยเลือดไงครบแล้ว
มึง
ครบแล้ว
มึงมองเห็นได้ไงวะเนี่ยกูมองอะไรไม่เห็นเลย
มา ใครใครจะไป
เราไม่เตรียมอยู่ไหนวะ
base camp เดี๋ยวผมไป base camp ให้แล้วเดี๋ยวล้อขวาไปเรื่อยๆเลย มีใครจะสละไป slaughterhouse กับ airport ป่ะ
ไปไปกับยู
ได้พี่พี่พี่จะไป Slaughterhouse กับ airport พี่มาร์คไป
ไปไปไปผมกับพี่ผมไปกับพี่เอง
ได้ได้ เอาหาก่อน หารถก่อน เฮ้ย นี่ไง มีรถอีกปะ
ไปไป
หมดแล้วอ่ะ
เออ ไม่เป็นไร ให้ให้สองคนนี้ไปได้ ไปสองนี้ต้องไปแล้วต้องวนกลับมาอีก เจอกันนะ เจอกันที่เสาสีเหลือง เสาสีเหลือง เจอกันที่เสาสีเหลือง
เสาเหลืองนะแพ้
เสาเหลืองเสาเหลือง เดี๋ยวรีบไปก่อนมืดดีกว่า ตอนนี้มันยังไม่มีมอน
อันนี้ไม่มืดอีกเหรอ
มันยังไม่มืด น้ำมืดคือมันมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
ปั๊มป่ะ
ปั๊มแบบไม่มีถังน้ำมันเลย ปั่นไฟก่อน เดี๋ยวหากระสุนหาปืนก่อน quest ที่นี่ base camp หนึ่งคือถ่ายรูป ถ่ายรูป food supply
อาหารซัพพลาย
เฮ้ยนี่ไง นี่ food supply เจอแล้วพี่ เฮ้ย มีกินเหล้าด้วยเหรอ เอ้าชิบหายแล้ว กูเมาไหมเฮ้ยมืดแล้วนะ มืดแล้วนะ มืดแล้วนะ อุ้ยโดน โอ้ย โอ้โห โอ้ย เชี่ยโดนกัด แล้ว แล้วมันเอาปืนไปด้วย โอ้ย โดนกัดจิบหายแล้วมียาปะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยยูเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย ไอติดเชื้อ อุ้ย ไอติดเชื้อวะยู
ติดเยอะเหรอ
ต้องหายา ต้องหายาให้หน่อย หาเข็มฉีดยา ผมติดเชื้อพี่
ปิ้น
ต้องรีบหาเข็มฉีดยาเร็ว
หรือปิ้นจะตายเลยไหม
จะตายเลยเหรอ
โยนของทิ้งแล้วตายเลยแล้วก็ชุบใหม่ ทิ้งของเลย ฌาปนกิจนะฮะ
ไม่ เออ ระวังผมกลายร่างพี่
น้องไม้อย่าดู
ว่าไงนะ
อ่าพี่นุ้ยจะเอาไปด้วยเอาของไปด้วย
โอ้ นี่ไง อ่ะเสร็จแล้ว ไป
เอี่ยงวะ
ไปเอาโมบิล
รถ
อ่ะ
ที่มีน้ำมัน
หนีปะ คันนี้น้ำมันครึ่งหนึ่งได้อยู่
ไอไปยังไง น้องหมาจะตามเราใช่ไหม
อุ้ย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 
ใช่อุ้ยอะไรอะไรอะไร
มีตัวมีตัว
โยช่วยด้วย
ไหนอะ
ไอ
ไปไหนไปไหน
ไปไปในเสาไปไอเสา
โอเค
เราต้องกลับทางนี้เหรอ เฮ้ย
ว้าย
เวทแคมป์หนึ่ง
แบมระวัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตัวอะไร อะ เอายังไงเดียววะ
หันไปดูพี่แบมดิพี่แบมยังอยู่ปะ
หันไม่ได้อะหันได้แค่นะ
เบสแคมป์สอง หมดแล้ววะพี่ พี่ดับเครื่องก่อนกดไอเออ
อ้าว น้องหมาบ่มาเลย
หมดแล้ว
เอ๊ะมาไหน
โอเค อยู่ไปเร็วเอ้ยเกิดครึ่งถังอยู่ได้อยู่พี่
อ่ะ
ตอนนี้เช้าแล้วเมื่อกี้เราผ่านค่ำคืนโหดร้ายมาได้
ถึงแล้วปะ
เฮ้ยเติมน้ำมันก่อน
อ่ะ
โอ้ย ไปคุมกันพี่แบม
ไปเต้นก่อนก่อน
เอาน้ำมันหมดค่ะ
นี่
นี่
เป็นไงเป็นไง step dance step dance
อ่ะไป
ในขณะที่คนหนึ่งทำงานยังหนัก
นี่เฮ้ยตะกี้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา
ยูช่วยด้วย
เบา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  เอ้า
อ้าวตุย
อยู่ตายได้ไงอะหัวระเบิดเลย What
<laughs>
ไม่เป็นไรอยู่เดี๋ยวไอไปชุบ หนาวอะ อันนี้สับสับสับไปยังสับเลยใช่
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ มีตู้ปะ เออนั่นแหละตรงนี้บ้านนี้ไม่มีตู้เหรอเนี่ย โอเค ไปแคมป์อยู่ใกล้ๆ
ไปไหนต่อ
base camp ไป base camp สองใกล้ๆ ไปชุบพี่นุ้ยก่อน นี่บ้านเอ้ยบ้านนี้มีฮีเตอร์กับ flamethrower พี่
อืม
ต้องหาที่ชุบว่ะพี่เขาตายกันหมดแล้ววะ
เมื่อกี้แม่งระเบิดอะแบบปุ้งเงี้ย
เราน่าจะเหลือเวลาประมาณห้าสิบนาที ก่อนที่เรากำลังก่อนที่เราจะแตกเพราะว่านิวเคลียร์ มามาเกิดเกิดเกิดมาให้หมด มันได้ทำอะไรอะ Take a picture of the corpse of a in อ๋อ ให้ถ่ายรูปศพในเต็นท์พี่ โย
เฮ้ย
แล้วคนอื่นเกิดไหนกันนะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง โยโยโย เนี่ยถ่ายรูปศพดิ
โอ้
ใช่ศพอันนี้ปะ
โอ้ไม่ หนักมาก
นี่ไง
ได้แล้วนี่
ได้แล้วได้แล้ว
quest เสร็จแล้วที่เนี่ย
เราต้องไปเราต้องเราต้องทำอะไรต่อ
เดี๋ยวไป ที่อื่นต่อมามี snowmobile ให้ทุกคนครบเลย
ไม่อยากรู้หรอก
เฮ้ย
ตกหอตายอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ โอ้ my lord
เดี๋ยวนี้ก็ตกคอเลย
เออขับมาจะถึงแล้ว ไม่รู้ว่าฮอกลับหัว
นี่นี่ snowmobile มีตรงนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ เดี๋ยวไป
ไม่รู้
แยกกันไปสองตี้เหมือนเดิมปะล่ะมีคนจะไปขวาล่างปะ oil plant
ได้
กับ The Shelter
ไปไปพี่พี่พี่โอ๊ตไปไป
แล้วเจอกันไหน
อาจอาจอยากไปกับพี่อยู่หรือเปล่าวะ
ไปไปกับพี่แหละที่ฮาดี <laughs> มันไม่ทำอะไรก็
<laughs>
ไปเจอกันไหนอ่ะ
ตายห่าแล้ว
เอาไงเดียผมว่าคนข้างล่างเนี่ยไกลหน่อย
เราขับฮอ
มาเจอกัน
ไปพี่ไปไปพี่
อุ้ย มีมีตัวปะมีตัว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 
เสียงอะไรอ่ะ
กูโดนอีกแล้ว
มันมันวิ่งไปหา
พี่ติดเชื้อไหมเนี่ย
มันยังไม่
ไปตรวจ
นั่นน่ะดิ
ตายดีปะ
เลยไปตรวจเลยไปตรวจเลย
ที่ตรวจอยู่ไหนวะ
มันยังไม่ตายดีปะมันยังขยับอยู่อ่ะ
มันจะมี
ที่ตรวจอยู่ไหนรู้เปล่า
ไปเจอกันนี่ก็ได้นะ Underground Zero คนไปทำ quest ขวาล่างสองคนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่
พี่
Underground Zero
<laughs> คือถ้าอยู่ดีพี่ก็ประกายร่างเหรอเออ
อ่ะ
ฮะ
อ้าว
อ้าว
ไอโอ๊ตทำลายน้อง
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ย
มึงเลยเมื่อกี้
ไอ้อัดโดนอีกแล้วที่ชุบอยู่ไหนวะ <laughs> เจอกันที่ Underground เออ
คนตัวเลือดเป็นไงพี่
ปีแล้วเราไปไหนก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป Underground เลยพี่แล้วเดี๋ยวเราไป MedBay แล้วก็ไปดิว drilling rig แล้วเดี๋ยวเราวนกลับมาที่
ขึ้นมาละ
Underground
เออ
มีเวลาอีกแค่ประมาณสี่สิบนาทีนะทุกคน โอ้พันสองร้อยเมตรเลยเหรอโคตรไกล เราน่าจะต้องไปตรงนี้โอ้โหทางมันแบบ
จริง
ดูพี่แบมด้วยนะพี่แบมตามมาอยู่ป่ะ
ไอไม่เห็นแบบ
มองหลังไม่ได้อะ
มันมองมันมองหลังไม่ได้ เอ๋
วิอะไรอะ
เฮ้ย กลับมาแล้ว
เจออะไรไม่รู้พี่มีแสงสว่าง
มันมีตัวอะไรตามมาก็ไม่รู้
ใช่เหรอ
เอายู
เฮ้ยน้ำมันน้ำมันฮะเฮ้ยเติมเติมเติมน้ำมันตรงนี้ วิใครอะ หุ่นยนต์ เฮ้ยมีที่สุ่มอ๋อนี่ไงที่สุ่ม perk ของผมหมดแล้วว่าแต่มันยังเติมได้อยู่แจ๋วโคตร
ของพี่ไม่ลดเลย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ปิ้นปิ้น อุ้ยเชี่ย
ไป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 รีบไปรีบไป
ยูอยู่นี่
อยู่ไปไหนอะมานี่ดิ
มัน มันอยู่ถอยหลังมา ยู ยูยัง ไป
อุ้ยอ๋อมันคือตรงนี้ ลง shelter ข้างล่างกัน ระวังระเบิดนะ มันให้ทำอะไรเอ้ยนี่มีมีลูโม่มีลูโม่
ลองเช็คดิมีคนตายไหม มีจริงด้วย
ตายแล้วเหรอ อย่าโดนอะไรตายกันวะนะ มีสุนบักช็อต
สวัสดี ตัวจริงตัวปลอมเลย
โย ฮัลโหล
อุ้ย
อันนี้คือชุบยังอ่ะ
พี่กดชุบไปแล้วอะ
ยู ใช่โอ๊ตป่ะน่ะ
ไม่ปกติมัน
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
เอาใช่เหรอพี่โอ๊ต ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โอ๊ตไม่ใช่พี่โอ๊ต
สวัสดี สวัสดีครับ
พี่โอ๊ตคนไหน
ผมอยู่นี่
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วใครวิ่งสวนกูขึ้นไปวะ
มึงไง
ไอ้นั่นกูเหรอ เอ้ากูเหรอ เอ้า ไอ้กูวิ่งสวนกูขึ้นไปทำไมวะ
ก็ว่าแล้วพี่โอ๊ตไม่น่าเกิดตรงเมื่อกี้อุ้ย
อุ้ยหนอน
ตรงไหนหนอนตรงไหน
ข้างนอกมั้ง ไม่น่าอยู่ข้างในนะ
เดย์สองแล้วเออชุบอัดยัง
คุณวะ
นี่อัดเอ้า
เมื่อกี้ไปแปลงร่างโชว์อัดอะดิ
อัดชุบไม่ได้ อัดตายแล้วชุบไม่ได้
ทำไมอะ เพราะอะไรเพราะโดนเพราะเพราะเพราะโดนพี่เหรอ
ไม่มีให้ชุบ ไม่รู้อะดิ
ตัวพี่มันลากศพอัดไปเรื่อยๆเลยอะ
อ๋อคือพี่
พอดีว่าพี่แปลงร่างใส่อัดอะ
พี่แปลงร่างแล้วแดกอัดเหรอ
เออ
อย่าบอก
บอก
ก็คือ
นะคนที่
แล้วให้รี
จอดถึงถึง
เฮ้ยอย่าบอกนะคนที่ตายเพราะติดเชื้อไม่สามารถชุบได้อะ
จอดถึง อืม ไม่แน่ใจเลย
ชิบหายแล้ว วันนี้ศพ
พี่ไป
สวย
เฮ้ยเสร็จแล้วไปอะไรพี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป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 
ไปเขียวเหรอ
เขียว
น่า
อยากรู้ว่าฝั่งตรงข้ามมีอะไรวะ
ทำไมได้ยินเสียงโอ๊ตอ่ะโอ๊ตเกิดแล้วเหรอเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย อยู่
เสียงใครวะเสียงพี่โอ๊ตเหรอ
ไอโอ๊ตไปทำเสียง
อ๋อ นึกว่ามีตัวจริงตกใจ เดี๋ยวไปนี่นะ
จะไปตรงไหนนะ อ่า
เม็ดเม็ดไปเม็ดเบไปเม็ดเบใช่ใช่ใช่
อ๋อข้างบนใช่ไหม
โอ๊ตขับให้หน่อย
ไปเลยปะ
อุ้ยกระจกแตก เม็ดเบมาฝั่งนี้นะ โอ้ ซ่อมแล้วซ่อมแล้วมันให้ทำเอ่อมันให้ถ่ายรูป รูปอ่าถุง กระเป๋าศพกระเป๋ากระเป๋าศพสามใบ ถ่ายรูปกระเป๋าศพสามใบด้วย
ว้ายตัวอะไรยะ
อะไร
หมาหมา
หมาไง
หมา
อ๋อ
เนี่ยถ่ายอันหนึ่งแล้ว สวย ครบแล้วไปที่ต่อไปเลยปะ ที่ต่อไปนี่ใกล้ๆ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตานี้อัดไม่รอดว่ะโดนพี่โอ๊ตแดก
<laughs> อร่อย
<laughs> อุ้ยอุ้ยโหลดผีโหลดผีโหลดผี อุ้ย อุ้ย ถอยหลัง
อะไร
ถอยหลัง อย่าลงมา อย่ามา
อะไรอะ อะไรอะ
อย่าเกือบล่วงลงเหวไม่ไม่รู้นะพี่หาไม่เจอเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่ปัดไฟอยู่ไหนวะ โอ้ย
อ้า
ดีนะกูไม่รู้
จอดเฉยๆด้วย Take a picture of oil tank อ๋อ มันแค่ให้มาถ่ายรูป oil tank เฉยๆ เฮ้ย ไม่มีคนเคยมาแล้วเว้ย อ๋อ เฮ้ย มันมีคนเคยมาแล้วมันมีศพคนเต็มไปหมดเลยพี่ นี่มา มาข้างบน มาข้างบน เปิดไม่ได้ oil tank เหรอ อยู่ไหนวะ อะไรคือ อันไหนคือ oil tank อย่าบอกนะลงต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
นี่คือออยแทง
นี่ไงถ่ายแล้ว แต่มันต้องถ่ายกี่อันอะ
ขึ้นข้างบนนี่บ่ะ
ต้องถ่ายหลายอันด้วย เฮ้ยแล้วเปิดไฟไม่ได้เพราะว่าไฟหน้าแตก อุ้ย หนอน อย่าแดกกู อย่าแดกกู
ล้างล้าง
อะไรอะไรมองไม่เห็นเว้ย
ไอ้โอ๊ตหลัง ไอ้โอ๊ตหลัง หลัง
อุ้ย
มองไม่
หลัง
ใคร
เห็นเว้ย อะไร
ใคร
ยิงยิงยิง
มองไม่เห็น
ยิงยิง
ไหนวะ อยู่ไหนวะพี่
อยู่ไหน
ไปแล้วมั้ง
ไหนวะ
เมื่อกี้เป็นตัวเลย นู่นนู่นนู่นวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย นี่แน่มึง
แสงตรงนี้
oil tank โอ้ยนั่นไง เขาไปเจอกันตรงไหนนะ หาทาง กลับไปที่เก่าดีกว่ามั้ง กลับไปเปิดคอมที่เก่าดีกว่า โอ้ยเขายิงปืนเล็กกันใหญ่เลย อยู่ไหนกันวะ
อุ้ยอุ้ยมันวิ่งมา
ฮัลโหล อุ้ยอะไรวะน่ะฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เจ้าปริ้นมา
ปิ้นอยู่นี่ปิ้นอยู่นี่
ไหวเปล่า
เครื่องเจนอยู่นั่นนะข้างหน้าโอ๊ต
เจอ อะไรนะ
มียาไหม
มียาไหม
มีมีมี
คิวพี่ทีแล้วไปชุบพี่ได้ไหม
นี่นี่นี่ มีอ่ะเนี่ย
พี่มันมีตึกฝั่งตรงข้ามอีกตึกหนึ่งอะ
โอเค ผมเห็นแล้วแต่ว่าตึกเนี้ยชั้นสองเข้าได้ปะ มีปะ
มีเหล้าอ่ะพี่กินเหล้าปะ
เออกินเหล้าป่ะเผื่อจะหาย
ไม่ใช่เอา
อ่ะ
เฮ้ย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 
เออกูแตก
เฮ้ยผม
อ่าเรียบร้อย
อย่ามาใกล้โอ้หมด
เรียบร้อย
อ่า
อ้าว
อ้าวหมดต
ตี
แตกกันหมด
อ่า
ี
แตกหมดเลย
เฮียอะไรวะ
หมดตี
หมดต
พี่กายล่างหรือเปล่าวะ
ี
พี่กายร่างด้วยแล้ว
ใช่
อื
มันมีเนี่ยมันมี
ม
มันมีตัวมันมันมีตัว spawn เออมัน
ตัวแบบคานมาแดกเว้ย
โอ
อยู่ spawn ใช่ไหม
เฮ้ยแล้วทำไมมันกัดทีเดียวกูตายเลยวะ เลือดเต็มนะ
กูหาแต้มอีกแล้วกูหาแต้มอีกแล้ว
โอ้โห แม่งจะผ่านอยู่แล้วไอ้สัส what the hell bro